เออ อันนี้เขาล่าอย่าง What แล้วเมื่อกี้มึงล่าสวายเลย เพราะเมื่อกี้มีเบียร์อยู่ด้วยวะเลยล่าไว ก็ไม่น่าใช่ปะ
ทางลองเข้า
เออพอเบียร์เข้ามาปุ๊บผีแม่งเอาเลยพอเบียร์
ไหนวะ พลอยไม่เห็นผีอ่ะผีอยู่ข้างล่าง
โอเคเกิดข้างล่างสินะ
เป็นโลลิ
โอเคแล้วเกิดข้างล่างก็จะไปกินยาเลย เดินเร็วไหม
เดินปกติ เนอะเบียวไหม ไม่ถึงกับเร็วไม่ถึงกับช้า ไม่ได้เปิดประตูไกลจังว่าเบียร์เห็นปะ
เลิกล่าแล้วบอก
ยัง
คือผมอยู
เป็นผีที่ล่าช้าแต่ล่านานสินะ
่ตั้งนานผีไม่ล่าพอเบียร์เข้ามาปุ๊บผีล่าเลย
สาวเบียร์
เออ
เลิกล่าแล้ว
กินยากัน ถ้าแต่พอดูทันมันเกิดแถวๆโซนไหนเนี่ย
น่าจะเกิดแถวๆข้างหน้าเลยอ่ะ
โอเคข้างหน้าเลย
ใช่หน้าวะฝั่งไหนคือฝั่งหน้าวะเบียร์ กล้องนี้พลอยมองอ่ะ มันตรงไหนคือหน้าวะ
ขวามือใช่ป่ะ
ขวามือแต่พอไม่รู้ว่าอันไหนหน้าไหนหลังอะดิ
งั้นเราต้องพึ่งความกล้ากางเขนเอา
หลังปะ ฝั่งนี้คือหน้าปะเบียร์ทางนี้คือหน้า
อืม
อ๋อผีเกิดหลังๆอ่ะถ้างั้นอ่ะ
โอเค แต่ก็สามารถเกิดได้หมดจริงแต่เราควรทิ้งกางเขนไว้ให้ตรงโซน
เกิดกว้าง
อืม
อันนี้มีคนวางกล้องยัง
เบียร์วางแล้วมั้ง
โอ้โหสว่างแบบ ไม่น่าเชื่อ กูอยู่ที่ไหน
ทุกทีแม่งมืดตึบ มองไม่เห็น
เปิดไฟตามห้องไปด้วย
มันมีไฟแบบไอ้นี่ปะแบบเต็มชั้นของมันปะ ไอ้คุกไอ้คุกที่ขังตรงที่มันมีโต๊ะกินข้าวอะไรนะมันมีไฟแบบตรงชั้นข้างล่างไหม
ไม่มีอ่ะเพราะว่าไม่มีเพราะดูแล้วไม่มี
เออ มันก็มืดเกินบางที
แต่เปิดไฟห้องขังแล้วน่าจะสว่างขึ้น
ตรงที่ไฟฉายส่องเอ้ยตรงที่ไฟฉายส่องตามประตูมีธูปกับไฟแช็กนะเบียร์เผื่อฉุกเฉินไม่ทันก็วิ่งไปหยิบเอานะ
ติเขาเหลือเท่าไหร่
53ทำไมมันเงียบจังวะ
เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
ทำไมหรอ
มันเคยมีที่แบบนี้ด้วยเหรอวะ
ทำไมอ่ะ
ในห้องขังสว่างสว่างมันเคยมีด้วยเอ้ยกางเขนไหม
เบียร์เปิดไฟให้ไง อุ้ยห้องกว้างขนาดนี้ไม่ได้ด้วยหรอผ่านแล้ว crucifix ก็โคตรเจ๋งเลยว่ะ
ไม่ ไม่หน้าปากซอยเลยฮะ กูตกใจเลย
แสดงว่าอยากจะ spawn ข้างหลังลุงว่างั้นเถอะ
เออเมื่อกี้ดีนะกูโยนไว้ก่อนกูเลยเดินเข้าไปโยนข้างในอีกอันเลยเนี่ย ไอผีเลว เกือบได้ไปสู่ขีดอีกรอบนะ
เฮ้ยเขาเขียนนะใช่ป่ะหนังสือขยับป่ะอันนั้นอะ
ใช่ใช่
โอเคมี ghost writing อุ้ยชิบหายแล้วอย่าบอกนะว่า
อะไรหรอ
demon ปะ
ฮะไม่ใช่หรอก
ห้องมันไม่น่าโดนกางเขนเลยนะปอย
<laughs>
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่า demon มันจะล่าช้าอย่างนี้เลยเหรอทุกคนสติ40แล้วนะ
เออว่ะก็จริงนะ
เฮ้ยอันนี้ล่าแล้วอันนี้ล่าแล้วเปีย
ชิบหายแล้วเบียร์ธูปอยู่ตรงที่จุดที่ผมบอกนะจุดที่มีไฟฉายตกอ่ะ
ออกมาจากห้องขังเหรอ
กูเชียร์เสียงแม่งดังบนรถด้วยสัตว์โคตรสยอง
เรื่องปกติเนอะไม่เร็วไม่ช้าขึ้น
อืม
เดี๋ยวนะเขียนหนังสือก็กว้างเหรอเดินมาเขียนให้ด้วยถ้าออกจากห้องขังเนี่ยเพราะเบียร์ได้วางบนโต๊ะ
ใช่ไปวางไว้ตรงเก้าอี้
ที่เขาออกมาจากห้องขังใช่ไหม
ยังไม่เลิกนะเบียร์ เขาออกมาจากห้องขัง แต่ไม่เห็นห้องขังเปิดเลยไม่รู้ออกมาจากห้องแรกหรือห้องข้างๆนี้
ห้องแรกไปถึงห้องหน้าประตูเหรอ
ใช่ เลิกล่าแล้วเบียร์ สติเบียร์จะโดนล่าทีๆแล้วนะต้องระวังนะ ดอกมันหายไปอันหนึ่งปะวะ มันบั๊กเนาะ
ล่าแล้ว
วางไว้สองอัน
มันบั๊กปะวะเบียร์มันเห็นอันเดียวอ่ะ
ล่า เลย
อีกอันหนึ่งใส่อยู่ไกลไปมั้ง
มันล่าเหรอลุง
ตายผีล่าผม
ใช่
เขาไม่เกิดห้องนี้นะ
อ อกประตูไม่ได้ จะออกไปหยิบของเพิ่มเลยผีเกิดที่ไหน
เสียงเปิดล็อกเกอร์อะ
ป่าผมปิด
อ๋อลุง
ใช่ผมปิด
เขาไม่เกิดที่ห้องนี้นะ
เอาแล้วชิบหายแล้วย้ายห้องปุ๊บเนี่ย
เช็คอุณหภูมิก่อนเลยถ้าล่าเสร็จอ่ะ
นะฮะเดี๋ยวผมไปเช็คผมวางอุณหภูมิทิ้งไว้ตรงที่กางเขนไหมเลย
เขาย้ายไปเกิดข้างบนลุง ฮะ
ย้ายไปใช่ไหม
โปรโตไกด์ปะเนี่ย
ย้ายไปคือย้ายไปเกิดข้างบนเลยไม่ได้เดินขึ้นไปใช่ไหม
ใช่เขาไม่เกิดข้างล่าง
โอเคขอไปดูอุณหภูมิก่อนนะ
ทำไมมันโยนหนังสือแบบนั้นน่ะ
ล่างนะครับ
0 องศา
ยังอยู่สินะแต่แค่เกิดกว้างเหรอ
1 องศายังอยู่นะถ้างั้นนะผมว่า
แล้วหรือข้างบนข้างล่างมันคือกดเกิดด้วยกันได้วะลุง
แต่ผมเคยเอาไม้วางมันเป็นคนละโซนว่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ หมายถึงเรื่องผีเกิดว่าไม่แน่ใจว่า
แต่เมื่อกี้ไม่ได้เกิดข้างล่างแน่นอน
ผีเกิดเข้าไปข้างบนได้ไหมแต่รู้ว่ามันเป็นคนละโซนเพราะว่าจากไม้วางแล้วมันกลายเป็นคนละโซน
ล่าพี่ล่าพี่
ล่าล่าล่า
รอบนี้เกิดข้างล่าง
ล่าไหวเหรอเกิดตรงไหนอ่ะ
ข้างหลังเลย
อ๋อ ปิดไฟเลย
รอบนี้คาน
เดี๋ยวแตก
กำลังขึ้นไปข้างบน มี quest EMF ด้วยนะ
ล่านานไงยังไม่เลิกล่าเดี๋ยว
ละ
เลิกล่าแล้ว
โอเค EMF อยู่หน้าบ้าน2 อัน
โยนหนังสือข้างหน้า
สวย
กราฟขึ้น8กราฟขึ้น5ลง4
น่าเช็คจริงด้วย เอาแท่งม่วงไปเพิ่มเผื่อเห็นรอยมือบนโต๊ะอ้าว
แต่กระออกไม่น่ามีนะ ถ้ามีน่าจะอยู่ในห้องขังคุณพลอยไม่เห็น ล่า เกิดหลังโต๊ะแรก ไม่ใช่หมอย
กางเขนไม่แคบไงไอ้กางเขนแคบนี่มั้ย
เดินไม่เร็วขึ้นเลย
เพราะถ้าเกิดตัวแรกน่าจะโดนกางเขนนะผมวางไว้ใกล้ตัวแรกเลย
ใช่ มันน่าจะเกิดหลัง จะเกิดสปอนข้างหลังลุงอะตอนที่ไหม้รอบแรกอะ
เป็นไปได้
มันก็เลยไหม้
ไม่น่าใช้เฉดด้วยนะล่าไว เดินก็ไม่ไวพอจะเป็นทะเย
เธออยู่ในห้องเขาอยู่เลยครับ
ใช่ใช่เขาเดินตอนนี้เขาเดินอยู่ชั้นสอง
เดินชั้นสองไปรอเลยมันไม่น่าเดินลงมาปะ
กำลังเดินลงมา เลิกล่า
โอเค
โยนหนังสืออีกแล้ว
EMF จ้าทันไหมเนี่ย3
ปีดปะลุง
ไม่ตีครับ1 องศาเท่าเดิม
มันต้องเป็นช้อยอะไรวะ fingerprint เหรอ
เป็นไปได้แต่ไม่กล้าอยู่นานว่ะเดี๋ยวตุ้ยเย
แอบก่อนก็ได้ลุง
ซึ่งพลอยอะนะตัวหลอดไม่มี DOTS จริงๆว่ะอันเนี้ย ยกเว้นแบบแม่งแบบซวยอะแต่ DOTS อันที่สองมันมองไม่เห็นนะมันอาจจะ bug ไม่ก็ไกลไปอะพอเห็น DOTS อันเดียว
อือฮึ ตรงนี้เป็น
ล่านะ คือข้างล่างเหมือนเดิม
เห็นกูแล้ว ออกมาทันวะไม่น่าออกมาทันวิ่งกัน ออกมาทันวะแต่ล็อกเกอร์อยู่ข้างหน้าแล้วเข้าเลย อุ้ย ฟีดไม่น่ามีแหละเพราะไม่งั้นน่าจะลงนานนะเพราะผียังอยู่ตรงนั้นตลอดองศาก็คาที่ตลอดเลย ยังอยู่ที่หนึ่ง
โอ้แต่อุณหภูมิมันเช็คยากนะลุง
ก็จริง อันนี้ไม่
ล่านานนานเลิกล่าละ
อ่ะฮะ อีเมลน่าเช็คอยู่ใช่ไหม เมื่อกี้เบียร์ได้เดินปะ
เบียร์อยู่ตรงทางไป
เมย์น่าจะเดินหากระดูกอยู่
ไม่มีรอยตีนด้วยเหรอผีเหยียบเกลือเลยเนี่ย
ลุงลองเช็คบนตรงบนโต๊ะด้วยดิ
เฮ้ย
อะไรอะไร
มีประตู
มีประตูไม่มีไม่มี ไม่มีหรือไม่ออกวะ
ไม่รู้ดิ
อย่า on top คุณนะลูก ไม่น่ามีถ้ามีน่าจะเห็นแล้วเอะ
เขียนไม่
ใช่ใช่ใช่
อีเมลเท่าไหร่อ่ะ
หาอยู่ หา EMF อยู่ กูโยนไม่ไหนว่า EMF เนี่ย ที่ผ่ายแล้ว กูเวียนไปโยนไม่ไหนวะ
อยู่ไปดูลุงนี่
โลกอยู่อ่ะ
ลุงวัดตุล่าสุดน่าจะเป็นหนังสือนะไปโยนแถวหนังสือป่ะทางขวาอะ
เออหรือว่าผมถือไปด้วยวะเอาไปวางไว้หน้าบ้านแน่เลย
ผีมาแล้วลุง
ไหน
สับตีนแตกไปหาลุงแล้ว
เอาเป็นเรเวนแนนเหรอ
ไม่ใช่แนน
ไม่รู้วิ่งอยู่
แต่มันเข้าเฟสล่าแล้วมันไวขึ้นลุง
ทันเหรอล็อกเกอร์อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวต้องเปลว
มันโยนหนังสืออย่างนั้นบ่อยมากเลย
มันเห็นเบียร์บอกว่าวะนะ กูเหี้ยเกือบลืมปิดไฟ
ไหนวะเนี่ย
นี่อยู่ข้างหน้าไม่เหรอมีที่ ตืดๆด้วย เขาเหมือนจะกลับมาห้องเขานะคอยกล้องไลน์อะ
โอเคโอเค เอ๊ะวอลอีไปอยู่ไปไหนวะ
อันนี้ใช่อีไหมปัวเบียร์เนี่ย ข้างๆหนังสืออะ
ใช่
อ๋อสงสัยใช่ ผมเอาหน้าบ้านไปเพิ่มอีกอัน
เลิกล่าแล้วเบียร์ดูลุงดี วางของละเกะละกะไม่เก็บไปเป็นที่เลยเนาะ
เอ๊ะ ผีเลื่อนประตูปิดด้วย ไหนวะผมเอาไปวางไว้ไหนไว้อีกอันหนึ่ง freezing ไม่น่ามีแล้ว เอ๊ะเสียงอะไรอะ
พลอยพลอย พลอยไม่เข้าใจเขาอย่างหนึ่ง
ว่า
เขาเป็นคนที่ทำ activity ค่อนข้าง ถึงไม่บ่อยมากแต่ก็คือทำแต่ว่ากราฟไม่ค่อยขึ้น เช่นโยนหนังสือหันมาไม่เห็นมีกราฟเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกูมาโลกโยนไว้ตรงนี้นี่เอง
ใช่ล่าเกิดจากข้อสุดท้าย
แต่ห้องสุดท้ายไม่น่าต้องแอบ
อะอะไรนะลุงพูดว่าอะไรเสียงหลงอะ
ไม่น่าต้องแง
อยากเห็นมันเดินช้าๆจัง
หลักฐานอื่นกูจะหาอะไรดีวะ fingerprint น่าจะหายากสุดเลยมึงเนี่ย
เออหายังไงอ่ะนี่ คือแบบ ทำไมเกมนี้หลักฐานมันหายากขึ้นวะ
เอาเกลือไปโรย
ลุงโรยแล้วมันเปิด
โรยเลย โรยเลย
เออลุงไปเช็ค fingerprint หน่อยทางซ้ายห้องที่สอง
มันเลิกล่า
กำลังไปกำลังไปกำลังไป มันเลื่อน
เลิกล่า
เปิดตะปูอ่ะเออเออเปิดฮ่องกงอ่ะ
ไปทันมั้งเนี่ย30 วิด้วย เขย่าเขย่า
ห้องที่สองทางซ้าย
ห้องที่
ซ้าย
เออห้องนั้นแหละห้องนั้นแหละเบียร์
ไม้หมี
ได้ยินเสียงเปิดประตูห้องไหนเราก็ไม่รู้
ถ้ามีมันจะเป็นรอยนิ้วนิ้วเล็กๆหลายๆอัน
เนี่ยเบียร์ได้ยินเสียงเปิดประตูเหรอกาไม่มีอีกแล้วเนี่ย
เปิดนะเมื่อกี้ประตูเปิดผมก็เห็นอยู่
ทำไมอ่ะทำไมผีตัวนี้เขาทำ activity แล้วไม่มีกราฟอ่ะ
เอาเทป แต่กราฟสูงนะ EMF 5บอยที่เรายังหาไม่เจอ
Spirit Box มีใครลองคุยยังอ่ะ
เออว่ะยังเลย ตอนนี้กางเขนไหม
ใช่ยังเขียนไม่
ทันไหมเนาะ
ไม่น่าเชื่อเลย
สองว่ะ
กูไม่อยากจะเชื่อเลยว่า กางเขนจะไหม้ในห้องนี้3 ครั้ง
ไม่ฟีดด้วยแฮะก็ยัง
มึงบ้าปะเนี่ย
หนึ่งองศาเหมือนเดิมอะ ไม่บ้าธรรมดาบ้ามากด้วย
คือห้องเนี้ยกางเขนไหม้3 ครั้งอ่ะมึง
เผื่ออาจจะมีครั้งที่สี่
กูดวงดีหรืออะไรวะทำไมมันไหม้3 ครั้งเลยวะ
หรือว่า choice ที่เรายังไม่หาคือ spirit box ว่ะ
อืม ทำไมหา choice ไม่ได้นี่ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วโหโคตรกว้างเลย
รอ เบียร์ไปหยิบให้แล้วมั้งน่ะ
ไปแล้วแต่ว่า มันหลอกหรือว่า
เออต้อง รอมาล่าอีกรอบมึงอ่ะ
เขายังไม่ล่านะ
เออรอมาล่าอีกรอบมึงค่อยเข้าไป
อะไรเหรอเบียร์ ไม่รู้สึกอะไรเหรอมาเปล่าเห็นเบียร์ย้อนกลับ นึกว่ามันไปหลอกหรือทำอะไรตรงนั้นเลย ยังไม่ล่าเลยอ่ะ
เขาแค่รู้สึกแปลกๆกับหน้าบ้านยังไงก็ไม่รู้
ล่าละ เกิดข้างในเหมือนเดิม
อือฮึ เกิดข้างในสุดเหรอ
อืมเดี๋ยวนะ
ผีมีเลื่อนประตูบ้างไหม
ออกมาปะ
ไม่เขาข้ามไปข้างบน
โอเคข้ามข้างบน
พอรู้สึกว่าเขาเดินช้าลงอะเบียร์ เนี่ยช้าปะ
จริง
ฮะ
ทำไมช้าลงอ่ะ
ทะเยเหรอ
เลิกลาปะ
เนี่ย
ทะเยดิถ้างั้นน่ะเดินช้าลง
ยังไม่เลิกล่าเบียร์รู้สึกช้าลงไหมดูจากกล้องบอยอ่ะ ยังล่าอยู่
อันนี้ก็ อ่ะยังล่าอยู่เหรอ
ใช่เพิ่งลงกราฟลงละ
ตู ก็เดินเข้ามากันหน้าตลอดเลย ไอ้ผีโยนของโยนที่ไหนวะ
โยนของลงตีนลุงเมื่อกี้หนังสือทางซ้ายเออตรงไปตรงไปแถวนั้นอ่ะ
Where are you?
เนี่ย
สามสาม
เขาเกิดข้างหลังบ่อยเบียร์
เฮ้ยตอบ
โอ้โห
ไม่ใช่ทะเยดิถ้างั้นอ่ะ
แล้วทำไมเดี๋ยวนะ มันมีตัวอะไรที่จะเดินช้าลงวะ
หมอย เฮ้ยแต่หมอยต้องเดินเร็วขึ้นดิเพราะว่านี่
ปล่อยมันเดินเร็วขึ้นดิ
เออ หมอยต้องเดินเร็วขึ้น
ช่วยเราได้อะไรมั่ง
สปีเออใช้สปีดบ็อกกับโคเวติ้งตอนนี้มันเหลือช้อยก็คือสปิริตโปรโตไกด์แม่
ได้บอกครบแล้วครับครบแล้ว ใช่สองตัวล่างไม่ใช่แน่ๆอ่ะแต่พลอยบอกว่ากราฟสูงนี่
แต่แม่นะ ไม่น่าใช่ด้วยนะเพราะว่า
ไม่กราฟสูงมันต้องเป็นสปิริตไม่ใช่เหรอ
ตอนไม่ตอนเบียร์เปิดไฟไว้อะมันก็เกิดใช่ปะ
เกิดในห้องที่เปิดไฟด้วย
เออ เราโดนโปรไกด์สับขาหลอกเหรอวะ
ไกด์น่าสนใจนะเอาจริง เขาโยนของเยอะอยู่
เดาเลยไหม
แล้วแต่คีนยังไม่คีนนะ
โอ้โหคีนยากว่ะเดี๋ยวรอมาล่าก่อนนะเราค่อยคีนแล้วกันนะ
อืม
มันยากไป
หรือไม่ก็ไปกองหนังสือให้มันอะดูดิว่ามันจะโยนแบบไหน
แล้วโยนชิ้นเดียวเหมือนบ้านวิโลเหรอ
ลุง
<laughs> ก็เคยลองมาแล้วไม่
โยนหนังสือแล้วเนี่ย
เห็นมันบึ้มบลูมเหมือนที่แผ่นก่อนๆที่เคยทำเลย
ไว้มันต้องมีอะไรกัน
fingerprint ครับ
อืมก็เปิดประตูบ่อยอยู่นะ
บ่อย บ่อยเลย แต่ไม่ได้ยิน เพราะว่า choice มันครบแล้วก็เลยอาจจะไม่โชว์
ใช่
สรุปไฟบนหมวกผีมันเห็นปะวะ
รู้แต่ก็ไม่กล้าเปิดทิ้ง
เออนั่นแหละดิ
ล่า รอบนี้เกิดกลาง
โก แอมเฮีย มาแล้วเบียร์มาแล้วสับตีนแตกมาแล้ว เราควรเปรี้ยวยังวะ เออ
เปรี้ยวเลยลุง
โอเคเปรี้ยวนะ
ๆผ่านละคีน
แล้วผีหายไปไหนวะเมื่อกี้ยังเดินตามผมอยู่
มาเล่นอยู่กับเบียร์เนี่ย
What?
เลิกลาปะ
ยังครับยังล่าอยู่
ยังล่าอยู่
เลิกล่าเบียร์ไปออก
เขาโยนของระหว่างทางเดินไหม ที่ลาด
เออมันไม่มีของให้โยนเลยตรงมันนะเออมันเป็นห้องคุกโล่งๆ พอบอกว่าผีมีเดินช้าลงด้วยใช่ไหม
ทำไมอ่ะเออพอไม่เข้าใจทำไมผีเดินไม่เท่ากันอ่ะพอให้เวียดูด้วยนะมันช้าลงจริงๆนะ
อ๋อปรับ ผมถามดู โอเค ผมเอาสปิริตแล้วกัน
ก็โปรตุไกส์
โอเค
พลอย
ฮะ
รอบพลอย
น่า poltergeist แล้วมั้งโยนของไกลอยู่
ทำไม กูยังงงอยู่ทำไมกูชีวิตผ่านไอ้เหี้ย
เออผ่านได้ไงวะ
นี่มันคือชัด
งงเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้เราเจอที่เนี่ยเราแทบทำ crucifix ไม่ได้เลยสปิริต
ตอบถูก
โอเค
ทำไมลุงคิดว่าเป็นสปิริตอ่ะ
แล้วก็พลอยบอกมันเดินช้าลง
สปิริตเดินช้าลงแล้วด้วยเหรอ
ใช่สปิริตมันก็ตอนนั้นที่เราเล่นกันบ้านหนึ่งพลอยบอกอยู่ดีมันก็เดินเร็วอยู่ดีมันก็เดินช้าไงที่เล่นแคมป์วูดวิดอะแคม
เป็นบ้าไงพลอย
ไม่
ป์วูดวิดอะก็เลยคิดว่าเออสปิริตป่าวะ